พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตราที่สี่ ความหมายของคำว่าเด็ก เด็กในที่นี้ หมายถึงบุคคลที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี บริบูรณ์แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส ความหมายของเด็กเนี่ยชอบออกบ่อยๆนะครับ ยิ่งมีการละเมิดต่อเด็กนะครับมี เคอร์ฟิวเด็กอะไรเนี่ยต้องดูให้ดีๆนะครับ บุคคลที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ใช่ใช้คำว่าต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ไหม นะครับไม่เกินสิบแปดปีต่ำกว่าสิบแปดปี นะครับ ความหมายความว่าเด็กเร่ร่อน เด็กเร่ร่อนหมายความว่าเด็กที่ไม่มีบิดามารดา หรือผู้ปกครองหรือมีแต่ไม่เลี้ยงดูหรือไม่สามารถเลี้ยงดูได้ จนเป็นเหตุให้เด็กต้องเร่ร่อนไปในที่ต่างๆ ความหมายของเด็กกำพร้าหมายความว่า เด็กที่บิดามารดาเสียชีวิตเด็กที่ไม่ปรากฏบิดามารดานี่เรียกว่าเด็กกำพร้านะครับ ความหมายของคำว่าเด็กที่อยู่ในสภาพยากลำบาก หมายความว่า เด็กที่อยู่ในครอบครัวยากจน หรือบิดามารดาหย่าร้าง ทิ้งร้าง ถูกคุมขัง หรือแยกกันอยู่ และได้รับความลำบาก ความหมายความว่าเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด หมายความว่าเด็กที่ประพฤติตนไม่สมควร เด็กที่ประกอบอาชีพหรือคบหาสมาคมกับบุคคล ที่น่าจะชักนำไปในทางที่กระทำผิดเนี่ยเสี่ยงต่อการกระทำความผิด สถานแรกรับเนี่ยก็เคยมีถาม หมายความว่า สถานที่รับเด็กไว้อุปการะเป็นการชั่วคราวเพื่อสืบเสาะและพินิจ มาตราหก ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้มีสามด้วยนะครับสามคนเลยปกติใช้คนเดียว นะครับพรบคุ้มครองเด็กมีสาม มาตราเจ็ด มาตราเจ็ดเนี่ยให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ ประกอบด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน รัฐมนตรีพมนะครับชอบออกชอบถามเป็นประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ และอีกประเด็นหนึ่งที่เขาถามบ่อยๆก็คือ ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม ของคณะกรรมการ นอกจากนี้ยังมีประเด็นหนึ่งคือคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสามปี มาตราที่สิบหก ให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานคร อันนี้ให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นประธาน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามวรรคที่หนึ่งต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามเนี่ยมาพล็อตเดียวกันเป็นกฎหมายเดียวกัน นะครับ มาตราที่สิบเจ็ด ให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด ประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานกรรมการ แล้วก็มีมาอีกเหมือนกันครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามวรรคหนึ่งต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม เอามาย้ำบ่อยๆจะได้ว่าในพรบคุ้มครองเด็กไม่ว่าระดับไหน เน้นว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนะครับผมออกข้อสอบบ่อยไปไปเจอบ่อยๆอยู่นะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจหน้าที่อย่างไรบ้าง มีหน้าที่เข้าไปในเคหสถาน สถานที่ใดๆ หรือยานพาหนะใดๆในระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก เพื่อตรวจค้น ในกรณีที่มีเหตุอันสมควรสงสัยว่ามีการกระทำทารุณกรรมเด็ก มีอำนาจหน้าที่ในการซักถามเด็กเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่าเด็กจำต้องได้รับการสงเคราะห์หรือคุ้มครองสวัสดิภาพ มีอำนาจหน้าที่ที่จะเรียกผู้ปกครองหรือบุคคลอื่นมาให้ถ้อยคำ มาตราที่สามสิบสอง เด็กพึงได้รับการสงเคราะห์แปดประเภท นะครับในพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยเวลาถามเขาจะถามจำนวนจะมีถามจำนวนด้วยกันสองสองส่วนก็คือหนึ่ง เด็กได้รับการสงเคราะห์เอ่อพึงได้รับการสงเคราะห์มีกี่ประเภท ต้องตอบแปดประเภท เด็กพึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพมีกี่ประเภท สามประเภทถูกไหมครับ มันจะมีถามจำนวนอยู่แค่สองสองอันเนี่ยที่เจอส่วนใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นสามกับแปดเนี่ยคงจะมาเป็นช้อยในสี่ช้อยด้วยกันไม่ได้ถ้าคุ้มครองเด็กถ้าเจอสามกับแปดก็กา กาสามกาแปด ที่อยู่ในช้อยเพราะมันคงไม่ออกสามสี่ห้าแปดใช่ไหมครับอย่างมากอย่างมากไปสองสี่หกแปดสี่หกแปดสิบ จะไม่มีสามกับแปดมารวมกันง่ายๆนะครับถ้าจะเป็นสองสามสี่ห้าหรือสามสี่ห้าหก เนี่ยมันจะไม่ถึงแปดเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอในช้อยมันก็ตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะมันจะถามเด็กพึงรับการสงเคราะห์กับเด็กที่พึงรับการคุ้มครองสวัสดิภาพสองส่วน นะครับนี่เรามาดูตามมาตราสามสิบสองก่อน เด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ก็จะมีด้วยกันแปดประเภทคือหนึ่งเด็กเล่ร่อนหรือเด็กกำพร้า สอง เด็กที่ทอดทิ้งหรือพลัดหลงหน้าที่ใดที่หนึ่ง สาม เด็กที่ปกครองไม่สามารถอุปการะเลี้ยงดูได้ สี่เด็กที่ผู้ปกครองมีพฤติกรรมหรือประกอบอาชีพไม่เหมาะสม ห้า เด็กที่รับการเลี้ยงดูโดยมิชอบ หกเด็กพิการ เจ็ดเด็กที่อยู่ในสภาพยากลำบาก แปดเด็กที่อยู่ในสภาพที่จำเป็นต้องรับการสงเคราะห์ นี่มีแปดประเภท ท่องได้ ก็ต้องหา keyword นะครับ เนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับ ก็ต้องหา keyword เอา แค่แปดประเภท มาตราที่สี่สิบเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพมีสามประเภทได้แก่หนึ่ง เด็กที่ถูกทารุณกรรม สองเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด สาม เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ นะครับ เนาะน่าจะจำได้ ครับรุนเสี่ยงคุ้มครองอะไรอย่างงี้หา keyword นะถูกทารุณเด็กที่เสี่ยงต่อการทำผิดเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ นะครับมีสาม มาตราที่สี่สิบเก้า ผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กมีอำนาจและหน้าที่ ดังต่อไปนี้ ผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กหนึ่งไปเยี่ยมเยียนให้คำปรึกษาแนะนำตักเตือนเกี่ยวกับเรื่องความประพฤติการศึกษา สองไปเยี่ยมเยียนให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องการอบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูเด็ก สามจัดทำรายงานและความเห็นเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ของเด็ก นะครับเนี่ยอำนาจหน้าที่ของผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ตามมาตรา สี่สิบเก้า การกำหนดโทษ ตามมาตราที่ เจ็ดสิบแปด ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบหก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทอ้าวสามเดือน สามหมื่น เนี่ยไปทำอะไรมาตามมาตรา ยี่สิบหก นี่ทำตั้งต่อไปนี้เนี่ยทั้งหมดเลย ทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจของเด็ก นะครับ สามเดือน สามหมื่น สองไม่ให้สิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตหรือการรักษาพยาบาลเจอเอาเด็กเลี้ยงไว้แต่ไม่ให้ข้าวให้น้ำให้ยาเจ็บป่วยก็ไม่ให้ยา สามเดือนสามหมื่น บังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร ทำให้เด็กทำตัวไม่ดี สามเดือนสามหมื่น โฆษณาเผยแพร่ด้วยประการใดเพื่อรับเด็กหรือยกเด็กให้คนอื่น แบบไมเคิลแจ็คสันตอนนั้น นะครับสามเดือนสามหมื่น บังคับขู่เข็นชักจูงให้เด็กไปเป็นขอทานไปเป็นเด็กเร่ร่อน สามเดือนสามหมื่น กระทำการอันอาจเป็นอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโต สามเดือนสามหมื่น แสวงหาประโยชน์ทางการค้า สามเดือนสามหมื่น ใช้หรือยินยอมให้เด็กเล่นการพนัน สามเดือนสามหมื่น ให้เด็กแสดงหรือกระทำการอันมีลักษณะลามกอนาจารสามเดือนสามหมื่น จำหน่ายแลกเปลี่ยน หรือให้สุราหรือบุหรี่แก่เด็กสามเดือนสามหมื่น มาตราที่เจ็ดสิบเก้า ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรายี่สิบเจ็ดมาตราห้าสิบหรือมาตราหกสิบเอ็ดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหกหมื่นเมื่อกี้สามเดือนสามหมื่นอันนี้หกเดือนหกหมื่นมีอะไรบ้าง ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่สื่อมวลชนหรือสื่อสารสนเทศประเภทใดซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กหรือผู้ปกครองโดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจชื่อเสียง เอาไปโฆษณา โฆษณาเนี่ยอย่างเงี้ยทำให้เสียหายชื่อเสียงหกเดือนหกหมื่น ห้ามไม่ให้นี่ตามมาตราห้าสิบห้ามไม่ให้ผู้ปกครองสวัสผู้ปกครองสวัสดิภาพหรือผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กเปิดเผยชื่อตัว ชื่อสกุลภาพหรือข้อมูลใดๆเกี่ยวกับตัวเด็ก ผู้ปกครองลักษณะที่น่าจะเกิดความเสียหาย ผู้ปกครองเอาไปคุ้มครองอยู่แต่ไปเปิดเผยนะครับหกเดือนหกหมื่น มาตราที่หกสิบเอ็ดบอกว่าห้ามไม่ให้ เจ้าของผู้ผู้ปกครองสวัสดิภาพทำร้ายร่างกายจิตใจกักขังทอดทิ้งลงโทษเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลหกเดือนหกหมื่น มาตราที่แปดสิบผู้ใดขัดขวางไม่ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามมาตราที่สามสิบ วงเล็บหนึ่งหรือวงเล็บห้า หรือไม่ยินไม่ยอมส่งเอกสาร โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นเอกสารเท็จ แก่พนักงานเจ้าหน้าที่เมื่อถูกเรียกให้ส่งตามมาตราสามสิบวงเล็บสี่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นะครับวงเล็บหนึ่ง สามสิบวงเล็บหนึ่งบอกว่าเข้าไปในเคหสถานใดๆหรือยานพาหนะใดๆระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกถ้าใครไปขัดขวาง นะครับ หนึ่งเดือน หนึ่งหมื่น วงเล็บห้าเข้าไปสถานที่ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเพื่อสอบถามบุคคลเข้าไปสอบถามแต่ถูกขัดขวางก็ หนึ่งเดือนหนึ่งหมื่น ออกคำสั่งเป็นหนังสือเนี่ยวงเล็บสี่ออกคำสั่งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองส่งเอกสารหรือหลักฐานเกี่ยวกับสภาพความอยู่การศึกษาของเด็กแต่ไม่ส่ง ก็หนึ่งเดือนหนึ่งหมื่นนะครับ มาตราที่แปดสิบเอ็ด ผู้ใดฝ่าฝืนข้อกำหนดของศาล ในการควบคุมความประพฤติ ห้ามเข้าเขตกำหนด หรือห้ามเข้าใกล้ตัวเด็กตามมาตราสี่สิบสาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้คือฝ่าฝืนคำสั่งศาลบอกห้ามบุคคลนี้เข้าใกล้ นะครับก็ยังเข้าไปนะครับก็ หนึ่งเดือน หนึ่งหมื่น นะครับ